มาสวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้เผ็ด กินกล้วยบังหอย อิ่มแล้วอิ่มแล้วลืมคือพอถ่ายคลิปหิวเขาว เดี๋ยวสิเก็บผ้าเขาวกัน อืมเผ็ด ทั้งเผ็ด เผ็ดคัก เดี๋ยวลองบีบปิดนี่กัน ออกมาทงพี่น้อง โอ้เผ็ด สวัสดีจ้า เมี่ยนเมี่ยนผ้าเขาให้แม่ก่อน ส่งไปหน่อยเอาเขาตู้เย็น ออกมากินข้าว สมปลาน้อย ต่อซื้อมาแต่บ้านโพนเมืองบ่ได้ซื้อดอกเขาเจ้าซื้อมันนั่นแซ่บ เพิ่นก็เลยเอามาไว้ให้ถุงหนึง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ อะไรเนี่ย โน้ม หมักเพกาหรือหมักลิ้นฟ้า อิ่มแล้วอิ่มแล้ว พ่อเขาไปให้งานมาหันนี่พี่น้อง ต่อเขาไปให้งานแล้ว แม่กำลังเปิดน้ำใส่ถังเหล้าอยู่พูน เป็นไงเรากิน หมกป่า เดี๋ยวลองบีเมียนแล้วนี่ก็เอาเอาขึ้นตู้เย็นก่อน เอาใส่เหมือนเลยมั้เหมือนซ้ำเลย
ของสี่ละ
ขวงยังสี่ล่ะพี่น้องถ่ายอยู่ห่างกันเด้อแป๊บนึง เก็บของก่อน
ยังยัง โอ้ กดสิทาง ทาง
แม่มันเขาอะไรวะ
ฮะ
เขาอะไร
มันอันนั้นเขาอ่อนติล่ะ
เอาออกแล้ว
มันมีกระปุกอ่ะ กระปุกเอาคืนทั้งซ่องใต้ซ่องแข็งอ่ะ ได้บ่
ได้
ลงไป
มา ไป พามามึงพ่อใหญ่แล้วกินกับหมกปลาดุก หมกปลาดุก ปุ่นลูกมันนอนอยู่ปุ่นแม่เปิดน้ำใส่
งาขึ้นอีกละ
หน้าหลายบ่
นั่งไหนอีกแล้ว เป็นดอนเป็นดอนเนี่ย
หญ้า นี่
โอ้ยฮ้อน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  มันมีเห็ดบ่
อืม อืมมันบ่ซุ่มเนาะ
ว่านะ
อีหยัง เคลียร์
ขี่บ่รู้เรื่องรู้ราวเขา
ขี้หน้าคอกเจ้าของ เฮ้ย ดีปานใดมีตื่นขึ้นได้หาให้กินเลย น้ำก็มีคนเอาใส่ให้ เย้ย ตรงน้ำ เป็ดเทพเป็ดเทพ มาพี่น้อง ก็บรรยากาศ เอาน้องบีเพิ่นได้เก็บหอดถุงขยะ บรรยากาศอันร้อนร้อน อันฮ้อนแต่เช้า อบเอา ทางมโน
พ่อกับแม่กะอันนี้แต่แต่แม่งกิน
แม่งหยังไปกินมันบ่งบ่
บ่งบ่บ่งก็ไม่กินนู่นมน
เขาแต่กวด อูผ้าขาดต้องหันเศร้านั่งเลยวะ บออูนี่
จึงมึงยุ่น
เออผ้าขาด เศร้านั่งเลย
นั่งบ่ได้ ปวนขี้ทาง
หงายลงดีตัวหัวบ่นอกถือปูน
ใครตัวมาพอถือปูน บาดภาษาไว้นวลหัวนอกคืนตายซะ
อืมอูผ้าเป็นหยังก็ขึ้นน้องอูผ้าขาดติ มังนั่งหลายสิ
อืม แต่กี้ไม่ใหญ่ย่างเนาะเที่ยวดาให้แต่ตะเล่า
นั่งว่าสัน
ตั้งดีแม่นอูนี่ล่ะยาย มันนี่ก็สิแล้วดอกติ
พ่อ
เออ
ฮ้อนเอา
นี่ปลาเบี้ยงกับผู้กิจสองคน หมูหนึ่งสาบ สาบก็สิแล้วแล้วล่ะ นั่นกระเบี้ยง
ป่ะพี่น้อง
ก็สิได้ไปเก็บเห็ด
ส่วนยังบ่ว่าเก็บเห็ดอยู่
บ่ไหวแล้วไปรถ พอลุงเราบ่ได้เสียเงินไหม
ฟรี
เราบ่เอาเงินนำเด้
บรรยากาศฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะพี่น้อง คลิปนี้กับคลิปที่ผ่านมาเมืองเนี่ยเห็นบ่
พี่ เห็นบ่ พอยังใดได้เด้พี่น้อง
เป็นแผลมันคัน
โอ้ยโทษเด้อที่ยกอันขาคืนให้มึงแผลซื้อ
ตุ่มน้ำคัน
<laughs> มันนั่นตุ่ม
เปื่อยหมด
อีหยังกิน
คนไปเก็บเห็นน้ำกันเป็นหมด
ไปเก็บเห็ดเป็นมัด แต่ว่าละวาน
มันว่าแต่ตุ่มน้ำคันจักหมาหมุยคือใดบุ
อืม ละว่า ดีนะสิบ่เป็นเบาหวานถ้าเป็นเบาหวานมีแต่มันสิพื้อท่าน
เปื่อย
แต่ว่าปานวนบ่ได้เป็นเบาหวาน มันเศร้าแล้วล่ะมันแห้งแล้ว
ท่ายาแล้วก็อิด ผู้หนึ่งเป็นแล้วท่ายาแล้วมีการเอามาให้กันท่าพร้อม
นี่ <laughs> กระเซ้าย่อนของมันนั่นล่ะ มันเอามาให้ท่ากระเซ้าย่อนของมันนั่นล่ะ
มีใสเอามาให้ท่า
เบิดพอดี กระเซ้าพอดี อยู่ผีกระเซ้าแล้ว อยู่หมองละเอิก
พากันไปน้ำกันเป็นหมดสุคน ไปไปก่อนพี่น้อง
ส่วนมากสิเป็นอยู่ขาหลาย
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้น้ำรอติดตามคลิปต่อไปมาเนี่ย
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า